รีไว บ่เป็นหยังลูก บ่เป็นหยัง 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 เฮ้ย ช่วยด้วย
มันเป็นหยังวะจ๊ะ
บ่รู้มันเป็นหยังฮู้
มันดมกลิ่น
ไม่เป็นไร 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 บ่เป็นหยัง เอ้ย
แม่จ๋า โอ้ แม่จ๋า
มันบ่เป็นหยังลูก มันบ่เป็นหยัง
มันน่ากลัว ควายน้อยบ่น่ากลัว ควายน้อยน่ารัก ย่านมันซนนะแม่จ๋า คันควายหนีนี่ ก็ขึ้น
เอาแน่ รีไวขึ้นบ่ลูก
แม่จ๋า ตัวนั้นมันคืออยู่ด้วยกันนะ
เอา มันแม่ลูกกันนะ
บ่ คันเฮาไปจับลูกมัน เดี๋ยวแม่มันสิกัด
มันบ่กัดดอก มันบ่ซน
ควายงาม อ้วนปีลี พี่เขานะ โอ้ <laughs> ไปขึ้นไปนำพี่เขาอะ
บ่ ย่านควาย แม่จ๋า ให้ขึ้นไป
เอาขึ้น
อุ้ย แม่จ๋า
อีกละตี อยู่นิ่งๆ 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 เออ ไม่จม ดมเฮ็ดหยัง
แม่จ๋าหยุด แม่จ๋า สิข้าไปเด้ คันบ่มี สิมักตัวเผือกมากกว่า มักควายเผือก หาหยังมันแม่ แม่จ๋าสิย่าน แม่จ๋าเบิ่ง
เก่งแท้ ไปเลี้ยงควายมาน่ะ
ไม่บอกไม่ใช่
โอ้ย ควายน้อยมาเนี่ย โอ้ย มันเป็นอีหยังวะ มันเป็นอีหยัง
แม่มันมดอีหยัง
<laughs> มาอีกแล้วบ่ โอ้
โอ้ย เหยียบนะ
เกือบเป็นแต่เลยแบบบ่จ้ะ มันขึ้นบ่ได้จ้ะ เอาไปแล่นขึ้นนี่ ไปเลย หยอกน้องหมาเนี่ยนะ หยอกนะ หยอกน้องหมีนะ หยอกน้องหมีดำนะ อาบน้ำเลยเด้อ พูดกับพี่เขา มันมีขี้อัมเบ้แล้วนะ
มันมีขี้หมานั่นน่ะนะ